สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับคลิปวิดีโอในช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆเกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอในช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ถือโอกาสสวัสดีวันสงกรานต์นะครับ วันที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะเป็นปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดไปนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขับรถไปไหนมาไหนนะครับ ช่วงเทศกาลนะครับ ก็ ด้วยความปลอดภัยนะครับ อย่าประมาทนะครับ ผมเนาะ ไปช้าดีกว่าไปไม่ถึงนะครับ ง่วงก็นอนนะครับ ก็ คำเตือนนะครับ ก่อนที่จะเข้าในเนื้อหาของคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ผมเนาะเทศกาลผมไม่ค่อยไปไหนอยู่แล้วนะครับ รถติดนะครับผม แล้วก็อันตรายนะครับ ถึงแม้เราไม่ประมาทนะครับ คนอื่นก็อาจจะประมาทก็ได้ มันระวังยากนะครับ เราไม่รู้หรอกนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยไปไหนนะครับ ถ้าใครไม่ได้ไปไหนก็มารับชมรับฟังกันนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ หรือเพื่อ เป็นแนวทางนะครับ ประกอบการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ย้ำว่าผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับที่ผมทำเนี่ยนะครับ มันเกิดจากการคำนวณและก็การวิเคราะห์ ซึ่งการคำนวณและการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมานะครับ นำมาคำนวณหาสูตรกันนะครับ การวิเคราะห์และการคำนวณก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมเองเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ การคำนวณและการวิเคราะห์ไม่ได้เป็นองค์ประกอบในการออกผลสลากกินแบ่ง รัฐบาลแต่อย่างใดนะครับเนาะให้รับฟังและเลือก <coughs> และเลือกว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ ก็แล้วแต่สุดแต่วิจารณญาณและความโชคดีของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับ ห้ามกันไม่ได้นะครับ และระบุไม่ได้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับ ชื่อสูตรมันคือ <coughs> เลขวิ่งเงินแสนนะครับ นี่คือชื่อสูตรตั้งแต่ผมทำสูตรนี้มาตั้งแต่งวดวันที่ สามสิบ ตุลานะครับ ปี หกสี่ สามสิบ ตุลาปี หกสี่ ณ จนถึงปัจจุบันก็คือถึงงวดวันที่ หนึ่ง เมษาปี หกห้า นะครับ ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ ยังไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวครับ ชื่อสูตรนี้ผมก็ตั้งมาตั้งแต่งวดที่ทำงวดแรกนะครับ ถ้าอยากรู้นะครับ เข้าไปดูวันที่ สามสิบ เมษาปี หกสี่ นะครับ <coughs> มันเป็นเลขวิ่งบนล่างนะครับ และก็ตั้งแต่ทำมานะครับ ที่ไม่เข้าล่างอ่ะมีแค่งวดเดียวงวดที่สามสิบ นอกนั้นเข้าล่างทั้งหมด นะครับณจนถึงปัจจุบันก็คือวันที่หนึ่งเมษายนยังเข้าล่างอีก นะครับนี่ หนึ่งแปดเนาะงวดที่ผ่านมาหกหนึ่งแปด ไม่รวมหลักร้อยนะครับ หลัก สิบหน่วยบนเท่านั้นนะครับสิบหน่วย บนล่างเท่านั้นนะครับ อืม <coughs> วันพระอีกแล้วจะมีศูนย์อีกไหมครับ ผมผมว่าน่าจะนะรอดูนะครับจะมีไหม <coughs> ปีหกห้านะครับเห็นไหมครับงวดที่ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสามงวดผ่านไปยังไม่เคยหลุดเลย นะครับยังไม่เคยหลุดนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสามงวดแล้ว อีกหนึ่งงวดนี่คืองวดวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย จะครบหนึ่งปี นะครับเนาะหนึ่งปีมียี่สิบสี่งวดนะครับโดยประมาณโดยประมาณ ยกเว้นงวดในปีไหนที่มีงดนะครับ นี่งวดผมจะเขียนด้านหลังงวดที่ยี่สิบสี่นะครับงวดวันที่สิบหก อ่ามารันกันเลย ใครตาม ชุดนี้อยู่นะครับหรือว่าใครรอชุดนี้อยู่นะครับเป็น คลิปสุดท้ายก่อนสรุปนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปเลยละวันนี้นะครับวันนี้แหละถัดจากคลิปนี้นะครับผมจะสรุปแล้วก็ เปิดเลขโหวตนะครับเลขโหวตผมไม่น่าพลาดนะครับผมใช้คำว่าไม่น่านะผมไม่ได้ฟันธงนะครับ ไม่น่าจะพลาดภายในสามตัวนี้น่าจะมาแน่ๆน่าจะนะ อย่างน้อยก็หนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะเปิดผลโหวตปุ๊บพรุ่งนี้ผมจะเอาผลโหวตมาลงให้ก็หมดแล้วนะครับก็พักไปหนึ่งวันอ่าก็ <coughs> พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่ นะครับผมแล้วก็สิบห้าก็พักนะครับเนาะ ของวันนี้นะครับ เลขวิ่งเงินแสนตัวนี้ <coughs> ประทานอภัยนะครับ เจ็ดกับแปดครับ เจ็ดกับแปดนะครับจะมาไหมและจะมาล่างอีกหรือไม่และจะมาตัวที่สองอีกหรือไม่ตัวที่สองมาดี นะครับปีหกห้าเนี่ยมาตัวที่สองก็ หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดห้างวดนะครับจากหกงวดมาตัวที่สองเนี่ยห้างวดแล้วเนี่ยมาตัวแรกงวดเดียวจะมาเจ็ดหรือแปดนะครับถ้าไปเทียบกับตัวที่ผมสรุปให้นะครับดูนะ ให้สุดครับให้สุด เจ็ดกับแปดจะมาตัวไหนนะครับมาดูที่ผมสรุปให้ ไอ้ที่ชุดปักหลักชุดปักหลักมีเจ็ดกับแปดติดไหม เจ็ด นะครับ เจ็ดติดในส่วนของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งที่เรียกว่าเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งและเจ็ดก็ติดอยู่หลักหน่วย นะครับถ้าจะมาบนคือเจ็ดจะไปอยู่หลักหน่วยถ้ามาบนคือเจ็ดอยู่หลักหน่วยนะ นะครับอืมผมก็จะไม่พูดถึงเลขดับเพราะว่าในนี้พูดถึงเลขเด่นคลิปนี้คือเลขเด่นนะครับถึงแม้ผมจะขีด ว่ามันเป็นเลขดับก็ตามแต่ผมก็ไม่ตัดทิ้งนะครับเพราะมันชนกับเลขเด่นผมก็จะยังเหลือไว้อยู่คือเด่นเจ็ดเหมือนเดิม นะครับถ้ามันตรงกันนะครับซึ่งสูตรนี้มันไม่ได้พิกัดแต่สูตรนี้มันพิกัดมาดูล่างนะครับมาดูเลขท้ายสองตัวมีแปดไหม เลขท้ายสองตัวไม่มีแปดเลยนะครับ นะครับ เลขท้ายสองตัวเนี่ยไม่มีแปดเลย เนี่ยงวดเนี้ยไม่มีแปดเลย <coughs> มีไหม และถ้า ถ้าสมมุติ เอาเจ็ดกับแปดถ้าคิดว่ามันจะมาล่าง ถ้าคิดว่ามันจะมาล่าง นะครับ ผมจะทำแบบนี้ เผื่อมันแต้มเข้าเมื่อเมื่อกี้มันก็เข้าแต้มเห็นไหมครับ แต้มหนึ่งนี่ถ้าเผื่อมันเข้าอีกนะครับผมก็จะเขียน เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ห้าแปดหก แปดเจ็ด แปดแปดและก็แปดเก้านะครับ <coughs> เอามาตัดกับแต้มนะครับ บางคนก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปสนใจหลักนะครับไม่ได้ไปสนใจไอ้ชุดที่หลักชุดหลักที่ผมทำใช่ไหมล่ะมันก็จะเหลือแค่ตัวนี้ไปชนกับแต้ม นะครับถ้าเอาตัวนี้ชนกับแต้มนะครับผมเนาะซึ่ง ล่างงวดนี้ วิ่งล่างงวดนี้นะครับ ที่งวดที่ผ่านมาเนี่ยวิ่งล่างนอกรอบงวดนี้งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันได้เลขหนึ่งตัวเดียว นะครับมันก็ออกหนึ่งศูนย์นะครับงวดนี้มันได้ห้ากับสามนะครับถ้าห้ากับสามอยู่ ถ้าห้ากับสามอยู่เนี่ยตัวเนี้ย เอออยู่ไหนล่ะ เนี่ยนะครับ จำได้ไหมครับ ถ้ามันมาล่างจริงๆถ้าตัวนี้ มันเดินต่อห้ากับสามใช่ไหมครับ ก็ดูห้ากับสามประกบสามเจ็ด แต้มศูนย์นี่แต้ม สามเจ็ดแต้มศูนย์ไม่มีนะครับ เจ็ดห้าแต้มสองไม่มี แปดสามแต้มหนึ่งไม่มี แปดห้าแต้มสามมีก็จะเหลือแค่แปดห้า นี่แหละ เหลือแค่แปดห้าตัวเดียวแปดห้าห้าแปด นะครับน่าจะเป็นห้าแปด เนี่ยเอาห้าแปดไม่ต้องเอาแปดห้า เนี่ย นะครับ แต่ ผมคิดว่า ไม่แน่นะครับเพราะว่าสูตรวิ่งเงินแสนเนี่ยมันไม่ได้ปักหลัก ใช่ไหมครับแต่ผมพูดถึงว่ากรณีคือตามสถิติที่มันเดินเนี่ยมันเข้าล่างอย่างเดียว นะครับตั้งแต่ปีหกห้านี่เข้าล่างเข้าล่างทุกงวด ถ้าเข้าล่างอีกและสูตรนี้เดินต่อก็เหลือแต่ห้าแปดแปดห้าที่เข้าเลขแต้ม นะครับเพราะแต้มเดินดีผมก็เอาแต้มไว้นะครับและแต่ถ้านะครับฟังดีนะถ้าสมมุติ สองสูตรนี้เดินต่อแต่ตัวชนมันไม่ออก นะครับถ้าติดเจ็ดกับแปดก็คือหนึ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับ หนึ่งเจ็ดตัวเดียว เข้าแต้มด้วยครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง น่าจะเป็นหนึ่งเจ็ด ตัวรองเจ็ดหนึ่ง เนี่ย เป็นไปได้นะครับ ถ้าถ้าถ้าชุดปักหลักเนี่ยหลุดหนึ่งตัวนะครับคิดว่าถ้าหลุดก็น่าจะหลุดในส่วนของหลักหน่วย หลักสิบไม่น่าจะหลุด อืมหลักสิบไม่น่าจะหลุดนะทุกคน นะ เนี่ย เห็นไหมนี่แหละคือการวิเคราะห์ที่ผมทำนะครับ นี่ก็ไปดูแต้มถ้าประกบกัน กับตัวนี้ ชุดนอกรอบจะเดินต่อไหมงวดที่แล้วชนหนึ่งมาหนึ่งงวดนี้ชนห้ากับสาม นะครับจะมาไหมถ้าห้า สามมาเข้าแต้มแล้วก็เข้าในส่วนของวิ่งเงินแสนตัวนี้นะครับมันก็จะเหลือตัวเดียวนี่แหละครับ ห้าแปดแปดห้าครับ เนาะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็สาระสำคัญก็คือสูตรตัวนี้ครับ วิ่งเงินแสนนะครับไม่ได้พิกัดบนล่างนะครับอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างหรือจะมาแค่ล่างหรือจะมาแค่บนหรือจะไม่มาก็ได้นะครับปีหกสี่ยังไม่เคยพลาดนะครับงวดที่วันวันที่สิบหกเมษายนนะครับปีหกห้าเป็นงวดที่ยี่สิบสี่ นะครับงวดที่ยี่สิบสี่นะครับเห็นไหมครับ งวดที่ยี่สิบสี่ปรืดมันไม่ได้มาบนอย่างเดียวนะครับเห็นไหม บางงวดมันก็ไม่มามันไม่ได้มาล่างเดียวบางงวดมันก็ไม่มาแต่มันก็มาบนก็พิกัดไปที่สองตัวเนาะถ้าเดินต่อชอบตัวไหนนะครับก็นำไปประกบตัวนั้นที่อยู่ในใจตัวไหนก็ลองว่ากันดูนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับเลขดับผมเจ็ดกับแปดมันดับหมดเลยบน นะครับมันก็เหลือแค่ล่างนะครับขอให้มาแล้วกันตามที่วิเคราะห์ไว้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับคิดว่าตัวไหนจะมาก็ขอให้มันมาเนาะทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะสรุปทั้งหมดทั้งมวลโค้งสุดท้ายแล้วก็เอาเลขขึ้นมาให้โหวตกันนะครับวันต่อไปก็จะกลายเป็นสรุปเลขโหวตก็จบพักไปหนึ่งวันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเที่ยวสนุกวันสงกรานต์เดินทางปลอดภัยนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ